ในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวในว่าเราทางกองสุรีเนี่ย ตรวจพบ การลักลอบเข้าเมืองเนี่ยเข้ามามีจำนวนมากในการนำพาโดยโดยผู้นำพาเป็นกระบวนการเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งกัมพูชาเนี่ยเมื่อวานฝั่งกัมพูชาลาวเนี่ยทางอำเภอโขงเจียมเนี่ย ก็ควบคุมได้ประมาณห้าสิบแปดคนในการนำพาผ่านเข้าเมืองมาแล้วก็มีผู้นำพาแล้วก็พักรีสอร์ทแล้วก็จะนำไปส่งต่อเช่นเดียวกันในฝั่งช่องจอมเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่เป็นชาวกัมพูชา นำพามาเหมือนกันแล้วก็เข้ามาในช่องทางธรรมชาติแต่เราควบคุมได้ไว้ทั้งหมดนะครับ ก็ในในการการในวันนี้ท่านนายอำเภอและก็ทางส่วนราชการในพื้นที่เนี่ยเข้มงวดในจุดผ่านแดนถาวรอย่างดี นะผมก็เลยในในฐานะของกำลังป้องกันชายแดนพื้นที่เนี่ยก็เลยมาเฝ้าระวังในพื้นที่ที่เป็นช่องทางธรรมชาติเพื่อป้องกันการเข้าและก็ออก โดย ผิดกฎหมายมาตรการขั้นต้นที่เราวางก็คือหนึ่งคือเส้นทางที่เราคาดว่าเขาจะเข้ามาเนี่ยเราได้ปิดโดยใช้ลวดหนาม บางจุด นะครับแล้วก็อีกบางจุดก็คือใช้เครื่องมือพิเศษรวมทั้งคนที่เป็นกำลังทั้งทหารพรานตชดและก็ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจที่สองรวมทั้งตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนที่ กองกับการตรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบเอ็ดครับช่วยกันในการปิดจุดผ่านแดนในช่องทางธรรมชาติ ที่เป็นช่องทางที่คาดว่าเขาจะ นำพาโดยโดยโดยเท้าเดิน อ้อมผ่านจุดผ่านแดนถาวรอ้อมผ่านด่านตรวจจุดตรวจของทางทางการที่ตั้งไว้ครับผมผมเชื่อว่ามาตรการที่ทางกองสุรีหน่วยเฉพาะกิจที่สองและก็ท่านนายอำเภอรวมทั้ง ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ศุลกากรได้ทำเนี่ย เพราะเราเราเรามาถูกทางหมายความว่าเรา ในจุดผ่านแดนถาวรเนี่ยเราป้องกันโดยโดยเข้มงวดแล้วก็ในในเชิงการข่าวเนี่ยสำคัญท่านนายอำเภอท่านได้ย้ำไปทางอสมที่อยู่ในพื้นที่ช่วยกันในเรื่องของการเป็นหูเป็นตาให้กับ ทางการเพราะเราช่วยกันถือว่าเป็นภัยคุกคามที่มันน่ากลัวกว่ายาเสพติด เพราะมันมาโดยโดยที่ ไม่ต้องไม่ต้องมีการขนเลยติดตัวมาโดยที่ถ้าไม่ตรวจก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมแล้วก็ อาสาสมัครกิจการพลเรือนของของของพวกเราเนี่ยต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับ
อืม